สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันทำไมฮุนเซนกลัวแม่ทัพภาคที่สองผลงานประจักษ์แล้วจีนอยู่ข้างไทยยืนยันแล้วไม่ได้ส่งโดรนให้เขมรสายลับ BHQ แทรกซึมไทยใช้ชื่อปลอมสี่ชื่อเขมรหักหน้ากันเองเปิดเผยงานไว้อาลัยศพตายเพียบเปิดอาณาจักรฮุนเซนให้ลูกหลานคุมทั้งประเทศ รวยล้นฟ้าแต่ปล่อยทหารตายทั้งชายแดนรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับเราคงยังจะต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะฮะท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชาไปเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของสถานทูตจีนนะครับที่ได้ออกมาปฏิเสธในเรื่องของข่าวลือนะครับมีข่าวออกมาบอกกล่าวก่อนหน้านั้นว่าจีนเป็นผู้สนับสนุนโดรนให้กับเขมร สี่พัน ลำซึ่งเรื่องนี้ทางโฆษกของสถานทูตจีนในประเทศไทยครับได้มีการตอบคำถามนี้กับสื่อแล้วนะฮะท่านผู้ชมและได้มีการชี้แจงผ่านเพจของสถานทูตด้วยนะครับซึ่งคำถามเนี่ยที่สื่อยิงไปก็คือจีนเนี่ยได้บริจาคโดรนให้กับกัมพูชาเพื่อสนับสนุนในเรื่องของการดำเนินการชายแดนมีความคิดเห็นอย่างไรทางสถานทูตจีนได้ตอบว่าหลังจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีการร้องเรียนมาจริงสำหรับภาพที่ใช้รายงานถูกถ่ายระหว่างการสาธิตการบินโดยจัดขึ้นโดย Chinese National Aero Technology Importและ Export Corporation หรือว่า ซี เอ ที ไอ ซี ที่จัดขึ้นในกัมพูชาในเดือนมกราคมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับสถานการณ์ในปัจจุบันทางด้านจีนขอยืนยันว่าเนื่องจากเกิดเหตุการณ์แพร่ระบาดของความขัดแย้งระหว่างชายแดนไทยกัมพูชาในฐานะของเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรของพวกเขาจีนจะทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อลดความเสียหายในแบบของมันเองจีนไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวในเรื่องนี้และสนับสนุนอาเซียนในการอำนวยความสะดวกเรายืนหยัดพร้อมที่จะรักษาในเรื่องของการสื่อสารอย่างใกล้ชิดกับประเทศในภูมิภาคประเทศไทยและกัมพูชาและมาเลเซียเพื่อที่จะมีบทบาทที่สร้างสรรค์สำหรับการหยุดยิงและฟื้นฟูสันติภาพและความมั่นคงต่อไปนี่ก็เป็นคำแถลงจากสถานทูตจีนนะฮะท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของโดรนนะฮะท่านผู้ชมก็ยังคงวางตัวเป็นกลางนะสรุปก็คือปฏิเสธนะฮะว่าไม่ได้ให้โดรนไปทางฝั่งของเขมรได้ใช้นะครับตามที่เป็นข่าวเขาบอกว่าภาพที่เอามาอ้างอิงเนี่ยนะครับเป็นภาพที่ มีการจัดสาธิตการบินที่จัดขึ้นนะครับในกัมพูชาในช่วงเดือนมกราคมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะฮะท่านผู้ชมเอาละมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ออกมาปฏิเสธแบบนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับก็ให้ทางประชาชนไปคิดกันเอาเองนะฮะท่านผู้ชมเรื่องราวต่อมาครับขอเริ่มจากเรื่องที่มันฟังแล้วฮึกเหิมใจกันก่อนนะครับในเรื่องของแม่ทัพภาคที่สองครับท่านผู้ชมท่านได้ออกมาประกาศจุดยืนอย่างแข็งกร้าวนะครับในเรื่องของการ ไม่ถอยนะครับออกจากพื้นที่หลังจากที่เขมรเองเนี่ยก็หน้าด้านหน้าทนนะครับอยากจะได้ซะเหลือเกินแผ่นดินไทยอ้างทุกอย่างที่เป็นข้อมูลเท็จไม่สนกฎใดๆแหกทุกอย่างไม่สนโลกที่จะมองเข้ามาว่าจะมองแบบไหนเขมรก็ยังคงใช้กลยุทธ์ความหน้ามึนเมื่อวานก็ห้าวซะเหลือเกินอยู่ดีๆก็ไปตัดลวดหนามหีบเพลงของเรานะครับกั้นเขตชายแดนเกือบได้กินข้าวผ่านธูปแล้วหลังจากที่ทหารพันหน่วยสองสามหนึ่งศูนย์นะครับได้ออกมาสกัดกั้นเอาไว้ซึ่งแม่ทัพของเราก็ได้ทราบเรื่องนี้แล้วท่านผู้ชมครับและท่านก็ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นอีกครั้งในวันนี้ว่าทหารไทยจะไม่ถอยกำลังออกจากพื้นที่ทั้งสิบเอ็ดจุดที่ได้ควบคุมเอาไว้ท่านย้ำอีกว่าอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นหวังว่า จี บี ซี ทิศทางจะดีขึ้นเราไม่อยากจะให้ใช้กำลังต่อกันรอดูจะลงตัวยังไงเราไม่ถอยซึ่งทั้งสิบเอ็ดจุดเราทำแบบเดียวกันคือการวางลวดหนามและการนำกำลังไปวางไว้บนภูมะเขือก็เช่นกันมีการวางกำลังเพื่อป้องกันการกระทำที่ไม่เรียบร้อยต่อแผ่นดินยืนยันว่าเราอยู่ในเขตประเทศไทยไม่ได้รุกล้ำหรือยึดพื้นที่นอกประเทศซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลและกองทัพอยู่แล้วซึ่งนักข่าวก็ได้ถามเพิ่มเติมว่าจะมีโอกาสการจัดระเบียบชายแดนหรือไม่พลโทบุญสินพาดกลางท่านก็กล่าวว่าส่วนของกองทัพเราได้จัดระเบียบไปเรื่อยๆส่วนของการเจรจาอะไรที่ยั่งยืนก็ให้เป็นเรื่องราวของรัฐบาลยังคงหนักแน่นแล้วก็แข็งแกร่งเหมือนเดิมครับไม่แปลกใจว่าทำไมฮุนเซนถึงกลัวแม่ทัพมากๆท่านผู้ชมครับตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดเหตุแล้วนะครับเล็งใส่แม่ทัพของเราก่อนเลยนะฮุนเซนเนี่ยเริ่มตั้งแต่คลิปหลุดนะฮะท่านผู้ชมครับก็ได้เห็นเนื้อหาข่าวด้วยนะว่าเขาพูดอะไรกันบ้างหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของแม่ทัพภาคที่สองขึ้นมานะครับอยู่คนละฝั่งกับเรานะฮะคำนี้แม่งติดหูผมอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับก็ทำให้เห็นแล้วนะครับว่าฮุนเซนเนี่ยเล่นผิดคนนะฮะแม่ทัพของเรานี่กวาดเรียบครับทั้งสิบเอ็ดจุดยึดพื้นที่ตามตารางแผนที่ของเราหนึ่งต่อ ห้าหมื่น กลับคืนมาได้หมดเลยครับและผมก็ยังเชื่อสนิทใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าปราสาทตาควายอีกไม่นานฮะท่านผู้ชมครับเราจะถีบเขมรตกเหวอย่างแน่นอนท่านผู้ชมและอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านแม่ทัพยืนยันจริงๆก็คือหมิ่นจริงฮะท่านผู้ชมครับหมิ่นจริงครับว่ากลิ่นศพของทหารเขมรเนี่ยอยู่บนยอดภูมะเขือเนี่ยนะฮะเยอะมากคือท่านก็ได้สั่งโรยปูนขาวแล้วเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนะแต่ก็ไม่ได้สั่งให้ทหารไทยเนี่ยไปยุ่งกับศพของกัมพูชานะก็เห็นเห็นกันอยู่นะฮะทหารเดินลงไปมองชะโงกไปก็เห็นท่านผู้ชมครับว่าศพทหารเกลื่อนเลยซึ่งล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปทางฝั่งของกัมพูชาหลุดออกมานะครับในเรื่องของการไว้อาลัยงานศพต้องบอกว่าเนี่ยตอกกลับหน้าทางฝั่งของโสเจียนตาไปเรียบร้อยนะครับเหมือนหักหน้าโสเหมือนกัน ไม่ใช่มึงออกมาปฏิเสธอีกนะเออว่าไทยทำจัดอยู่ที่ประเทศไทยนี่มึงอย่าอ้างอย่างนั้นนะโอ้โห โอ้อันนี้ฮะท่านผู้ชมครับนี่จัดนะฮะรำลึกผู้ที่เสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมครับนี่มันมากกว่าห้าคนนะเฮ้ย เอ้ยเนี่ย บอกให้โสเจนตาเนี่ยเห็นคลิปนี้หรือยังเนี่ย เดี๋ยวมันสั่งลบไม่ทันนะเนี่ย เออ ก็ต้องบอกว่าตายเกลื่อนเหมือนกันท่านผู้ชมครับอันนี้แค่จุดเดียวนะยังไม่รวมไอ้ที่นอนแอ่งแม้งอยู่เป็นปุ๋ยนะครับเฝ้ารากมะม่วงกันอีกเนี่ยโอ้โหนับอีกหลายพันชีวิตท่านผู้ชมครับ ท่านแม่ทัพพูดชัดนะครับว่าอย่าไปยุ่งให้เขมรเนี่ยมาเก็บเองนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหมันบอกว่าไม่ต้องไปยุ่งหรอกครับเชื้อโรคทั้งนั้นเลยซึ่งสิ่งที่ทหารจะทำกันได้ก็คือใส่แมสท่านผู้ชมครับว่ากลิ่นมันเหม็นจัดมากเลยซึ่งท่านก็บอกให้หาวิธีดับกลิ่นเพื่อที่จะไม่ให้สภาพแวดล้อมเป็นพิษโดยเฉพาะโรคระบาดต่างๆไหนๆก็พูดถึงโรคระบาดแล้วท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะทหารเขมรนี่ป่วยกันเกลื่อนเลยท่านผู้ชมครับตามรายงานของเพจ Army Military Force ครับได้ออกมารายงานเรื่องนี้ว่าล่าสุดในเวลา สิบสามนาฬิกามีรายงานเกี่ยวกับทหารกัมพูชาที่เริ่มมีอาการป่วยไม่ทราบสาเหตุซึ่งเป็นกันจำนวนมากเริ่มพบอาการครั้งแรกตั้งแต่เมื่อวันซืนก่อนทหารได้ระบุว่าพวกเขามีอาการไข้สูงหนาวสั่นเหงื่อออกปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวอาเจียนไอเจ็บคอลมหายใจร้อนผ่าห่วยมันจะรอดไหมเนี่ยท่านผู้ชมบางรายท้องเสียและกระหายน้ำด้วยหมอประจำโรงพยาบาลท้องถิ่นสำโรงไม่สามารถหาคำตอบได้เพราะยังหาสาเหตุของโรคไม่เจอหมอจึงรักษาตามอาการด้วยยาพาราเซตามอล ยาวิเศษนะพาราเนี่ยขณะที่โรงพยาบาลไม่มีขีดความสามารถที่จะรักษาโรคที่รุนแรงได้เนื่องจากไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยและไม่มีห้องปฏิบัติการทางการแพทย์แต่ล่าสุดแพทย์ของกองทัพกัมพูชาก็ได้ระบุว่า อาจเป็นไข้มาลาเรียโดยพรุ่งนี้ทีมแพทย์ทหารจะออกเดินทางจากพนมเปญไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นสำโรงที่จังหวัดอุดรมีชัยหลังจากโพสต์เสร็จนะฮะทางฝั่งของพนมเปญก็บอกให้ลบโพสต์นี้ทันทีนะครับไม่อยากให้ทหารนะฮะหรือว่าประชาชนของเขมรได้เห็นท่านผู้ชมครับอืมปิดทุกอย่างนะฮะคนป่วยคนตายปิดหมดฮะฮุนเซนช่วงนี้หน้าฝนครับมาลาเรียเองเนี่ยตามป่าก็ต้องระบาดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่แม่ทางเขมรนี่ก็กล้ากินนะท่านผู้ชมดูครับกินน้ำ โอ้โหน้ำสนิมว่าอย่างนั้นนะนะแต่หลายคนบอกว่าโหทั้งอะไรมาไหลกองอยู่ตรงนี้หมดนะครับเพราะว่าพื้นที่เขมรเนี่ยเป็นพื้นที่ต่ำนะครับแล้วศพก็ตายเกลื่อนบนภูเขาแล้วมันมากินน้ำอย่างนี้เองเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โห เหลือจะเชื่อไม่ให้ป่วยนี่มันจะเหลือเหรอฮะ ไอ้คนในพนมเปญนี่ก็เหลือเกินนะครับชีวิตประชาชนตาดำๆไม่สนใจตอนนี้เองก็พยายามวางอำนาจควบคุมนะฮะประเทศกัมพูชาเอาไว้หมดแล้วท่านผู้ชมครับล่าสุดนะฮะไปเปิดรายงานนี้กันหน่อยนะครับว่าตระกูลฮุนเนี่ยต้องบอกว่าเผด็จการกินรวบครับทั้งประเทศเรียบร้อยเพราะว่ามีการโยกย้ายตำแหน่งคนในครอบครัวเนี่ยไปคุมกระทรวงต่างๆไว้หมดแล้วท่านผู้ชมครับเริ่มจากตัวของฮุนเซนเองท่านผู้ชมคุมประเทศทั้งประเทศแล้วนี้น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคือคุมทั้งกระทรวงคลังเออคุมทั้งสภาบนสภาล่าง ตั้งตนเป็นองคมนตรีและสำเร็จราชการแทนพระองค์ก็คือแทนพระมหากษัตริย์นั่นเองนะฮะซึ่งก็เพิ่งมอบให้กันไปหมาดๆสำหรับกษัตริย์เองนะฮะก็ไม่รู้ออกมาทำไมนะครับเออกษัตริย์ฮุนเชิดและควบคุมกองกำลังพิเศษตระกูลฮุนคือ BHQ กองกำลังนี้นะครับเอาไว้สนับสนุนเวลาที่มีใครแข็งบ้านแข็งเมืองขึ้นมาก็จะใช้พวกนี้จัดการมีอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัยนะฮะท่านผู้ชมครับก็เก่งแต่กับเด็กกับประชาชนผู้หญิงนะฮะ เขาเรียกกันเนี่ยหน่วยรบบาร์บีคิวหรือว่าหน่วยรบโสเภณีนะฮะท่านผู้ชมพวกนี้ต้องบอกว่าเถื่อนท่านผู้ชมแค่ฮุนเซนนี่ก็รวบทั้งประเทศแล้วนะก็ยังคงให้บุญราณีครับอ่ะภรรยาสุดที่รักของฮุนเซนไปคุมสภากาชาดนะครับคุมโรงพยาบาลทั้งเอกชนและรัฐบาล คุมหมดท่านผู้ชมครับบุญราณีเนี่ยสามนะฮะลูกชายครับอย่างพลเอกฮุนมาเน็ตนะลูกชายคนโตสืบทอดตำแหน่งจากพ่อนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีปัจจุบันและทำหน้าที่ควบคุมรัฐบาลดูแลทุกกระทรวงและควบคุมภาคพลังงานภายในประเทศนะมันคุมหมดนะฮะตระกูลนี้สี่ฮุนมานานะครับลูกสาวคนโตเป็นเจ้าของกิจการสื่อหลักนะครับที่เอาไว้ใช้ปั่น fake news ใส่บ้านเราปัจจุบันนี้นะฮะนี่ลูกสาวนี่คุมอยู่ทำหน้าที่ควบคุมสื่อออนไลน์และสื่อหลักทั่วประเทศดูแลด้านงบประมาณและตลาดหลักทรัพย์นะฮะอันนี้เป็นผู้จัดการงบนะครับ อามาฟอกเงินก็ต้องผ่านมือคนนี้แหละครับฮุนมานานะครับสำหรับเงินฟอกเงินมาจากบ่อนพนันห้าครับพลโทฮุนมานิดนะฮะ ลูกคนที่สามทำหน้าที่คุมกองทัพควบคุมหน่วยด้านข่าวกรองไม่รู้มันกรองกันแบบไหนนะฮะมันบอกว่าไทยของเราจะไปทิ้งระเบิดใส่บ้านมันเนี่ย คุมข่าวกรองความมั่นคงว่าอย่างนั้นสำหรับฮุนมานิดนะครับไอคนนี้แหละเป็นคนปล่อยข่าวนะฮะให้กับทางสื่ออย่างลูกสาวคนโตอย่างฮุนมานาเนี่ยเผยแพร่ข่าวออกมาจากคเมไทม์ หก ฮุนมาลีนะฮะ ลูกคนที่สี่คุมอินเทอร์เน็ตภายในประเทศดูแลหน่วยงานไซเบอร์และเครือข่ายมือถือและกสทช.กัมพูชาดูแลธุรกิจของตระกูลอาทิบริษัทเครื่องดื่มบุหรี่ไนท์กอล์ฟคาสิโนซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านไอ้คนเนี้ยแหละท่านผู้ชมที่มันเอาไว้ฟอกเงินนะครับหาเงินเข้าบ้าน <laughs> ไอ้ตัวเนี้ยเออดูมันทำหน้าที่กันแต่ละตำแหน่งสินะฮะโอ้โหคนที่เจ็ดคนสุดท้ายครับฮุนมานีนะฮะฮุนมานีเป็นลูกคนสุดท้องครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายพลเรือนดูแลฝ่าย พี อาร์ และ ไอ โอ ที่ปลุกกระแสม็อบรักชาติอยู่ในตอนนี้รวมถึงควบคุมวัดและศาสนา และดูแลสถานศึกษานะครับก็ สร้างเพลงของฮุนเซนสร้างเพลงส่วนตัวของตระกูลนี้ทุกคนมีเพลงส่วนตัวนะฮะขนาดนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็ไปเปิดให้เด็กๆเนี่ยฟังกันทุกวันนะฮะกรอกหูทุกวันล้างสมองกันทุกวันเด็กๆอนุบาลเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ออกมาเต้นมาร้องกันโอ้ยสุดยอดครับตระกูลนี้แม่งคุมกันทั้งประเทศจริงๆไปอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดครับสำหรับสายลับ BHQ ท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยหลุดปากออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนะครับมีรายงานข่าวออกมานะครับในเรื่องของการสอบสวนนะครับหลุดปากแล้วเรียบร้อยนะฮะสำหรับองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนบอกว่าเป็นทหารเก้าเดือนนะครับโดยมีชื่อว่านายวินดาอายุสามสิบหกปีนะครับเป็นชาวเขมรแท้ปรากฏว่าการค้นภายในบ้านเนี่ยนะครับพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกและชุดทหารยศร้อยเอกนะครับท่านผู้ชม และติดตราสัญลักษณ์ของ BHQ ตรานี้เป็นตราขององครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน อีกหลายชุดเลยทีเดียวนะครับที่เจ้าหน้าที่เองตรวจยึดเอาไว้ได้นะครับยิ่งตอกย้ำว่าน่าจะมาแฝงตัวเป็นสายลับแอบส่งความเคลื่อนไหวทางการทหารไทยให้กับกัมพูชา ซึ่งตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนพูดเองนะครับเชื่อว่าน่าจะแฝงตัวเป็นสายลับของเขมรเพื่อส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวทางฝั่งไทยไปให้กับทางฝั่งของตนถึงแม้ว่านายวินจะปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นสายลับของเขมร ยอมรับว่าเคยเป็นทหารแต่ได้ออกจากทหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อนะครับล่าสุดเจ้าหน้าที่กองทัพภาคที่สองครับ และรวมถึงเจ้าหน้าที่ความมั่นคง รวมถึงตำรวจชุดสืบสวนครับได้มีการประสานงานร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการเข้าไปสอบปากคำแต่นายวินก็ยังคงอ้างว่าเคยเป็นทหารหน่วย BHQ จริงแต่ได้ลาออกไปหลายปีที่แล้วและมาอยู่ที่บุรีรัมย์เพราะว่าภรรยาอยู่ที่นี่และทำงานอยู่ในประเทศไทยมาหลายปีแล้วและมาอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ได้หนึ่งปีเศษจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนซึ่งจากการสืบสวนของตำรวจพบว่านายวิน มีการใช้ชื่อปลอมถึงสี่ชื่อท่านผู้ชมครับ ทั้งชื่อทหารชื่อในพาสปอร์ตชื่อในบัตรประชาชนและชื่อในบัตรในการทำงาน ไม่มีชื่อตรงกันแม้แต่ชื่อเดียวเนี่ยจะให้คิดยังไงอะเนี่ยท่านผู้ชม มันก็สายลับใช่ไหมเนี่ย และอ้างว่าเมื่อก่อนเข้ามาอย่างถูกต้องเพิ่งลักลอบเข้าผ่านทางช่องทางธรรมชาติที่สระแก้วอ้าวลักลอบเข้ามาเนี่ยก็แสดงว่ามันก็สายลับชัดๆแล้วท่านผู้ชมครับ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เองก็ได้สอบสวนนะครับในเรื่องของรายละเอียดอีกครั้งเอาละฮะท่านผู้ชมครับก็ยืนยันผมก็ว่าน่าจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับ ลักลอบเข้ามาจากทางสระแก้วนะครับมีชื่อที่ไม่ตรงกันหรือว่ามีชื่อปลอมถึงสี่ชื่อเออเอาเข้าให้สิทั้งพาสปอร์ตทั้งบัตรประชาชนไม่ตรงกันแม้แต่ชื่อเดียวนะฮะรวมถึงกำลังตรวจสอบโทรศัพท์มือถือ